ว่าอันนี้จะเป็นครั้งแรกเลยนะที่เราสามารถ นำที่ดินสที่ดินที่ดินซะก่อน นะครับ จะพัฒนาที่ดินได้เนี่ยนะครับ ผมก็ต้องอยากเห็นว่าพื้นที่ดินตรงนี้เนี่ยมีรูปร่างมีหน้าตาเป็นยังไง
ไร่ใน4แปลงเนี่ยก็คือรวมของแปลงของผู้เชียงใหญ่ด้วยนะที่เราให้กับ ท้องถิ่นนะฮะอย่างเช่นกวท5ต่างๆเนี่ย เราตรวจสอบแล้วทั้งหมด 7,745 ไร่นะครับก็จะเป็นเอกสารที่การครอบครองนะฮะ ให้กับทางราชการนะฮะให้กับทางสปก.เนี่ยนะครับวางแผนต่อไปในอนาคตนะครับ โดยกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยได้กำหนดรูปแบบไว้ว่า ในลักษณะของแผนที่เกษตรนะฮะอัลติแมปเนี่ยนะครับ
มากครับ แล้วก็สภาพดินเป็นดินตื้นนะแล้วเป็นดินหินปูนครับแล้วก็ค่า pH ของดินเนี่ยคือเป็นด่าง 8.5 ครับซึ่งไม่สามารถที่จะทำการปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังปลูกข้าวได้ครับ เหมาะสำหรับที่จะทำก็คือทำปศุสัตว์ครับ
ตรงนี้มีแหล่งน้ำไหม
ขาดแหล่งน้ำเลยครับ
มีแหล่งน้ำไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีแหล่งน้ำเหมือนกันโอเคเดี๋ยวเพิ่มอย่างนี้นะครับ ถ้ามันทำพืชไร่พืชสวนไม่ได้แล้วมันจะทำอะไรได้ ตรงนี้ที่ดินตรงนี้
ตอนนี้น่าจะเหมาะกันโอเคครับเหมาะปลูก
ใน3ไร่เนี่ยทางกรมปศุสัตว์เนี่ยวิเคราะห์มาแล้ว
ได้มาแล้ว100,000 400,000 ไร่ ทำไป
ผมก็คือหลังจากที่สปกจัดสรรเรียบร้อยผมจะมาปรับปรุงพอเธอใส่ ก็เตรียมทำระบบน้ำโดยใช้น้ำแฝง
ท่านรองเลขา ผู้การครับ หนึ่ง จากนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นพื้นที่ที่อำเภอไทรโยค นะครับจังหวัดกาญจนบุรีเราได้พื้นที่มา 1,200 กว่าไร่นะครับอันนี้เป็นพื้นที่แรกที่เราจะดำเนินการในขั้นต่อ